อะไรกันเนี่ยเปิดมาก็อึบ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 อะไรเหรออึบอึบเปิดมาก็เจอน้องกบยืนต้อนรับอึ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 บ <laughs> กบเขาร้องอึบอึบหรืออบอบ <laughs> เขาร้องอบอบหรือเปล่าแม่จ๋าโอ้ยมาเจอกันอีกแล้วกับแม่จ๋าพาเพลินวันนี้ทุกคนเห็นแบบนี้ก็ต้องเดากันออกแล้วล่ะว่านะคะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะแน่นอนนะคะเป็นคลิปเกี่ยวกับการช้อปปิ้งนั่นเองนะคะเป็นคลิปเกี่ยวกับการช้อปปิ้งแต่แม่จ๋าไม่ได้มาขายของนะจ๊ะคุณท่าน AI นะคะแม่จ๋าก็แค่ไปเดินช็อปเดินดูแล้วก็ถ่ายทำมาให้เพื่อนๆได้ดูนั่นเองจ้าไม่ได้มีการซื้อขายแต่อย่างใดนะคะเนาะแม่จ๋าก็เข้ามาอยู่ในร้านขายของร้านเสื้อผ้านะคะที่นี่บริเวณนี้นะคะเป็น แหล่งท่องเที่ยวที่แม่จ๋าพาทุกคนมาทำคลิปลงไปเมื่อวันก่อนจำได้ไหมเอ่ยแม่จ๋าก็ทยอยนะคะเอาคลิปที่ถ่ายทำในวันที่ไปเที่ยวนั้นมานะคะให้เพื่อนๆได้ดูนะคะในคลิปนี้ก็เป็นในส่วนของการเดินเข้ามาชมร้าน ร้านค้าร้านขายของในบริเวณแหล่งท่องเที่ยวนี้นะคะเนาะเป็นร้านเสื้อผ้าบ้างนะคะแล้วก็นะคะตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านขายของ gift shop ค่ะก่อนหน้านี้เราอยู่ร้านเสื้อผ้าเนาะแม่จ๋าก็ตระเวนถ่ายนะคะร้านนู้นร้านนี้นะคะไปเนาะนะคะตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้าน gift shop นะคะทุกคนในบริเวณแหล่งท่องเที่ยวที่แม่จ๋าพาทุกคนมานั่นเองนะคะก็นะคะดูกันไปดูกันไปทุกคนมันเยอะแยะมากมายสาธยายกันไม่ถูกเลยนะคะในโซนนี้เป็นเครื่องครัวทุกคนโอ้โหใครจะไปคิดว่านะอุปกรณ์ของใช้ในครัวเรือนนะคะในครัวของเรามันมีเยอะขนาดนี้นะคะเนาะนะมันมีเยอะแยะมากมายบางสิ่งเราก็รู้จักนะว่าเอาไว้ทำอะไรบางสิ่งก็ไม่รู้นะแม่จ๋าก็ไม่รู้นะคะก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะทุกคนมันเยอะจริงๆนะ มันเยอะจริงๆหลายชนิดมากเนาะอำนวยความสะดวกในครัวนะคะในครัวทั้งมีดทั้งเคียงทั้งครกอะไรมีหมดเลยจ้านะคะทุกคนนะมีหลายสิ่งหลายอย่างแล้วดูสินี่เขาทำไว้กิ๊บเก๋อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบกระบอกใส่เกลือใส่พริกไทยนะเนาะที่เขาหมุนกันชุดชิดชุดชิดนะสไตล์ฝรั่งนะเดินไปเรื่อยๆมีหลายอย่างทุกคนถ้วยโถโอชามแก้วสวยๆนะคะอุปกรณ์ เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะหลายสิ่งหลายอย่างที่เกี่ยวกับครัวเรือนนะทุกคนเนาะมีเยอะแยะมากมายสวยๆทั้งนั้นเลยล่อตาล่อใจอุ้ย กระเป๋าสตางค์ใน สตางค์ในกระเป๋านี่สั่นสั่นสะเทือนนะคะสั่นสะเทือนเลยเนาะนะคะอยากจะออกมาสู่โลกภายนอกสตางค์ก็อยากจะออกมาสู่โลกภายนอกนะเดินเข้ามาแล้วสั่นนะคะส่งสัญลักษณ์เชียวนะคะเนาะดูกันไปเรื่อยๆนะคะดูกันไปเรื่อยๆมันก็จะต้องมีอะไรติดไม้ติดมือกันไปบ้างแหละนะคะของสวยๆน่ารักน่ารักของที่ดีขนาดนี้แล้วที่สำคัญนะทุกคนนะ วันนี้เข้ามาในจังหวะที่นะคะเขาติดป้ายลดราคาด้วยนะคะเห็นไหมสีแดงเถือกๆนะคะลดราคาทั้งหมดเลยเด้อและไม่หนำซ้ำนะคะเวลาไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ก็ครึ่งราคาอีกนะคะ double ไปเลยนะไม่ใช่ว่าแค่ป้ายแดงแล้วจะจ่ายในราคาป้ายแดงนะคะไปจ่ายอีกครึ่งราคาของป้ายแดงอีกต่างหากโอ้โห สั่นกันพับๆเลยค่ะสตังค์ในกระเป๋าสั่นกันพับๆเลยนะคะดูกันไปเรื่อยๆแม่จ๋าบอกไม่ถูกว่ามีอะไรบ้างนะคะดูกันไปดูกันไปคลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะทุกคนนะเพราะของมันเยอะจริงๆนะคะอยากจะเอามาให้ทุกคนได้ดูเหมือนกับทุกคนได้เดินอยู่ในร้านกับแม่จ๋ากันเลยทีเดียวเอาขนาดนั้นเลยเนาะนะคะจริงๆแล้วนะคะเอามาให้ดูกันกรุบกริบพอหอมปากหอมคอก็ได้มั้งแม่จ๋านะมันยาวไปเพื่อนๆบอกฉันขี้เกียจดูดูยาวฉันก็ง่วงเหงาหาวนอนเอาสั้นๆก็พอแม่จ๋าแต่เอาเถอะนะคลิปหนึ่งคลิปหนึ่งอุ้ยอะไรก็อยากจะอวดไปหมดแม่จ๋าเห็นดูสิดูแก้วไวน์แก้วนี้นะดูแก้วน้ำองุ่นแก้วนี้ คงจะฟินน่าดูนะคะนู่นนะคะผู้ชายก็ถือตะกร้าตบมือตบของแปะๆเหมือนแบบฉันอยากจะได้อะไรอย่างนี้ตอนนี้ก็ลงมาอีกเขามีอีกแบบว่าหลายโซนนะทุกคนนะลงมาอีกชั้นหนึ่งตรงนี้นะคะพื้นไม้ก็ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บดีเหลือเกินนะคะเสียงออดแอดออดแอดไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินหรือเปล่าดูไม่กว่าดูไม่ปัดขนไก่ ไม่ใช่ขนไก่แล้วนะมันเป็นขนแกะหรือเปล่าโอ้ยฉันจะไม่เอาไปปัดฝุ่นหรอกเนี่ยฉันจะไปนอนกอดนะคะดูนุ่มดีจังเลยนะคะดูกันไปเรื่อยๆทุกคนโอ้เยอะแยะมากมายอะไรต่อมีอะไรสาธยายกันไม่หมดเลยเชียว เยอะแยะเยอะแยะทุกคนนั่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 นเห็นไหมนะกระบอกนั้นนะคะแม่จ๋าก็นะคะได้มาครอบครองแล้วนะคะจะบอกให้นะคะแอบกระซิบไว้ก่อนนะได้กระบอกน้ำนั้นมาครอบครองนะคะดูแก้วก็สวยๆทุกคนป้ายแดงหมดเลยนะป้ายแดงไม่ใช่รถป้ายแดงนะคะเนาะ ป้ายแดงนะลดราคานะคะไม่ใช่รถขับนะคะแต่เป็นลดราคานั่นเองนะทุกคนนะนี่ที่ตั้งเทียนค่ะที่ตั้งเทียนเชิงเทียนเขาเรียกเชิงเทียนใช่ไหมนะคะคนทางฝั่งยุโรปเขานิยมจุดเทียนนะคะจุดเทียนโรแมนติกนะคะในบ้านนะคะจุดเทียนนะคะ นี่นะคะนั่งห้อยขากันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนะคะจูจีกันหรือเปล่านะคะเป็นของเครื่องประดับเป็นตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะคะเนาะเอาไปตั้งไว้บนโต๊ะเอาไปตั้งไว้ริมหน้าต่างหรือตรงไหนก็ได้นี่คุณตากับคุณยายอุ้ยน่ารักจริงๆเลยนะคะรักกันแบบถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรกันเลยทีเดียวเนาะแก่คากันเลยนะคะนะน่ารักน่ารักจ้ะโอ้โหนี่ก็เยอะแยะมากมายอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยมีดุงดิ่งดุงดิ่งด้วยนะ นี่โอ้ดึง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 นะคะ เจอของเล่นแล้วแม่จ๋าน่าจะเป็นมาเหมือนโคมไฟหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะ เอาเล่นใหญ่เลยเล่นใหญ่เลยเล่นของเขาพังซะละเนาะ เล่นของเขาพังซะละเนาะเอาสนุกใหญ่เลยเอาดึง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  <laughs> เอามายังไม่หยุด ยังไม่หยุดยังไม่หยุดนะฮะสนุกสนานกันใหญ่นะสนุกสนานไปใหญ่เลยแม่จ๋านะคะ ดูทุกคนโอ้โหมันเยอะแยะมากมายนะอยากได้ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะนะคะเอ้ามีประตูลับด้วยยังไงเราลองลงเดินเดินลงไปสิเดินลงไปเดินลงไปเอ๊ะว้าวว้าวว้าว เลิศสแมนแตนมากนะคะ ทุกคนเราเดินลงมาอีกนะคะ ประตูลับประตูน้อยเดินลงมากลายเป็นโซนของคริสต์มาสนะคะ ทุกคนเนาะโซนนี้เป็นโซนของเครื่องประดับ ของที่เขาใช้ประดับในงานคริสต์มาสไงทุกคนเทศกาลคริสต์มาสค่ะนะคะโอ้มีไฟมีตุ๊กตุนตุ๊กตาหลายสิ่งหลายอย่างนะคะเนาะเดี๋ยวช่วงคริสต์มาสนะคะ ตรงนี้ก็จะคนก็จะมาช้อปปิ้งเยอะแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ช่วงคริสต์มาสนะคะ ก็เลยไม่มีคนแม่จ๋าก็ลงมานะคะ ลงมาเอามาให้เพื่อนดูไปอย่างนั้นแหละนะคะเนาะนะคะพลาดไม่ได้ เอาละทุกคนเนาะเดี๋ยวจะยืดจะยาวไปมากกว่านี้ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้ว เดี๋ยวมาพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในโซนท่องเที่ยวที่แม่จ๋าพามานะ ยังไม่จบนะ ยังไม่จบ ทริปจบแล้วแต่วิดีโอยังไม่จบจ้า